ขึ้นไปมาช่วยกันไหม
อืม
มันตกห้อง
อืม ห้องเฮ็ดหยัง
กูรู้เลยบ่
อืม
บ่แล้ว
ตัวมันไหลเองบ่เห็นมาบอกเตอยู่นี่อ้าวอืมเอา
โอ้
อืมฉันแอบรักเธอ อืมอืมเบลผมเขาดังเบิดมันไม่ง่ายมันน่ะ
บาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเอาเร็วๆหนึ่งสองสามอย่าลืม เอาบอกบอกสับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
Go เล่น
ฝากกดติด
มาไหมลูก จะไปบอกตึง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 
ยอด
มองอะไร
โอ้โห
อย่าลืม กดปักตะไคร้
สี
เอา
อ๋อหอมสุดหนึ่งทีอ๋อหอมสุดสองที
อุ้ยกระต่ายกระต่ายดูนั่นสิ
หุย เฮ้ย กระต่ายดูนั่นสิ
อุ้ยมาดูนี่เร็ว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 มาดูนี่เร็ว
เอา
อ่ะเดี๋ยวพ่อปวดฉี่ลูก
ไอ้ไอ้ต้องฉีมาตัวเองมาดึงตัวเองมาดึงกล้องไปแล้ว
ไม่ต้องอุ้มก็ได้หนูก็เดินไปก็ได้
แล้วก็หนีเฉยเลย
มันมันง่ามง่ายเลย
มันบอกไง
โอเค โอเค โอเค
เขาสีดูกระต่าย
พ่อสีเบิ่งกับตา
เขาสีดูกระต่าย
แม่มันจะโดดลงไปอีกแล้วแม่แม่
บ่บ่จือ
ตัวนี้มันออกมาตลอดนะตา
มา
ออกมาแล้วก็เข้าเอง
มันมีตัวขาวบอกหนึงแม่งพ่อกันบ่ได้เว้ยแล่นพ่อกันแม่งโดดใส่กันอย่างเดียวเลย
เล่นกล้อง กดออกก็ไปแล้วเนี่ย นี่ไทเกอร์เหรอ นี่ไทเกอร์เหรอ
เจียวดูนี่
เพื่ออะไรวะ
เจียว
อะไรวะ
เจียวเจียวดูนี่
เฮ้ย กระต่าย
กระต่าย
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 
จะได้ว่าจะตัดกันตัดกัน
เรื่องผู้มักนี่นี่ผู้มักได้หลายแล้ว
อ๋อฉีชอบตายเหรอ
หลายแล้ว
เฮ้ย ตายเอามาอยากให้กลับกล้องหาเหรอเอาเอาโอเคโอเคเอาโอเค เห็นยังเอาโอเค เฮ้ย
กันกัน
ต้องเห็นตัวเองกันนะเอา
อย่าลืม บอกสิ
อย่าเลือกพูดดิ
อย่าลืมอ้าวเนี่ยครับพูดเนี่ยพูดตามครับ โอเคไหมโอเคไหม
ถ้าประกวดคือนี่กูแต่คือว่ากดตีนใส่ได้นะ
เอ้าเราก็บอกถึกเลยอะ
มันต้องมีตีดอกละบาทเดี๋ยวรีบหนากับส้นกูพูดอีก
โอ้ยงู
จริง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 
แล้วแล้วบาท
อืม
เย้จริงจริงจริงวิ่งวิ่งวิ่งหาน้องหนึ่งสองสาม
เอาจะเอ๋
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ คุณยายลามุนอิหยังก็โอ้เน็ตไปเบิดเออบ่แม่นเน็ตแม่ดอกเน็ตป้านี่ล่ะบ่มีสัญญาณ
เออเออเออว่าไปดูกระต่าย
เอามาควบ
ยังกัดขาวะมัดบ่หึ
เฮ้ยเฮ้ยหมาหมา
มัดบ่
หมาบ้านเราไม่กินกระต่าย
แม่นบ่
อืม กัดอย่างเดียว
อืมบ่กินดอกพี่ครับแม่
มึงเอามันออกมาอย่างนี้
ให้มันแล่นเลยนะ
อะเอาไปขึ้น
จุ๊บน้องก่อนจุ๊บน้องก่อนเอานี้ครับ
บ้า
อ้าวอ้าวอ้าว
แต่ว่าไอายเล่นนำ
นี่
เฮียดิ
อะ
วิ่งมาหากะเพราเร็วหนึ่งสองสาม